ช่วงลำดับต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟังรายการ อนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ ดำเนินรายการโดย ดีเจนายหนังมนูนกำเนิดทอง
เราเป็นคนใต้อย่าได้ลืมเลือน เราเป็นคนใต้อย่าได้ลืมเลือนช่วยกันตักเตือนและโลกโลกล้านลาน วัฒนธรรมบ้านเราและสืบทอด
เกิดมาชาติหนึ่ง ต้องทดแทนแผ่นดินเกิด เกิดมาชาติหนึ่งต้องทดแทนแผ่นดินเกิด การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ สำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบ ครับ พบกับเราครับท่านผู้ฟัง ที่เคารพรักทุกท่านครับกับรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย กับผมศิลปินมานุนกำเนิดทองทางสวทตรังเก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาประมาณ ตั้งแต่ บ่ายสองโมงสิบนาทีนะครับถึงเวลาบ่ายสามโมงนะครับ วันนี้อยู่นอกพื้นที่นะครับท่านผู้ฟังครับอยู่นอกพื้นที่วันอาทิตย์ กาอยู่บ้านกับมันร้อนนี่กับท่านผู้ฟังร้อนแล้วก็ตะเวนมาทำคลิปไปเรื่อยๆแวะมาเยี่ยมเยียนบุคคลที่เคารพนับถืออะไรก็ว่ากันไปเรื่อยๆมาณจุดนี้มาที่ทำการแสดงของศิลปินแห่งชาติ สาขานั่งตะลุงนะครับนั่นเป็นที่รู้กันอยู่ในจังหวัดตรังนั่นคือนางอาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิตซึ่งท่านได้รับ เกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาขาการแสดงนั่งตะลุง วันนี้ถือโอกาสมาเยี่ยมและการนั่งพูดคุยกับอาจารย์กับ ในทำครั้งทำครั้งต้นไม้ร่มรื่นที่ทำการของอาจารย์ในกับเทกันตังนะครับ หลายๆท่านก็เคยมา ถือว่ามาเยี่ยมกันและก็มา ถามสุขสุขกันแล้วมาคุยถึงอาจารย์อาจารย์ก็มี แนวโน้มนะครับว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยที่ศูนย์เรียนรู้ตรงเนี้ยที่ทำการตรงเนี้ยจะปลูกฝังศิลปินรุ่นหลังๆมา ปันหรือกับเรียนท่านอาจารย์กับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีอาจารย์ผู้ฟังครับ ผมนั่งอาจารย์ณรงค์ตะลุงวันนี้ครับ ตอนนี้ก็ คุณมนูญกับเนื้อทองได้มาเยี่ยมที่สำนักงาน จะได้พูดคุยได้กันต่างๆครับ
ครับอาจารย์ครับตอนที่เราคุยกันนอกรอบเด็กสักเดียวว่าอาจารย์ว่าจะจะเปิดซ่อน คนรุ่นหลังไม่ว่าจะเป็นนั่งลุงโนราลิเกบาโรงแง่งเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมอาจารย์มีมีในความคิดปันผืนนะครับ
คือตรงนี้นะครับผมชื่อว่า เรา เมื่อคุณมนุษย์พูดถึงว่าเกิดมาอย่าเสียใจเกิดต้องตอบแทนคุณแผ่นดินให้กับชาติบ้านเมือง อันนี้เราจากปากใต้ทางด้านวัฒนธรรมนี่ครับ ถ้าเรามีการแสดง นั่งแต่ลุงมโนรานี่เป็นที่รู้จักกันตัว วันนี้คือกล้องคนปากใต้นะ ใจแหล่นั่งแต่ลุงต้องไปปากใต้ ถ้าไปเมืองตรังไม่ได้แหล่นั่งก็ต้องได้แหล่โนรา ก็เลยเปิดสถานที่ตรงนี้ขึ้นมา ศิลปินปากใต้ของเรานั่งแต่ลุงมโนรา ที่เกปาคลอนลาน ราคารองแง่งครับ ถ้าข้อยำนิดนึงคำว่าคลอนลานนี้มีหลายชนิด การว่ารองเป็นคลอน ที่ว่ารองเพลงบอกให้เราเตื้อกรองลาน เป็นคลอนลานอย่างนิดนึง ผมจะเปิดร้อนตรงนี้ครับ โดยที่ไม่ได้แคบขายใหญ่ๆเด็ดได้คือทอดให้เป็นวิทยาทาน เพื่อการต่อยอดให้คนที่สนใจเรียนแต่ศึกษาครับ ถ้าพี่น้องคนไหนสนใจศึกษาวิศึกษากัน ติดต่อมา มาสมัคร เป็นผู้จะศึกษานะครับแล้วก็จะได้รับการ ให้การอบรมสั่งสอนตาม หลักการของใจ เราจะได้พบที่หลัก ปาวัฒนธรรม
ครับนั่นคือเสียงจากนางอาจารย์ณรงค์ ตะลุงบัณฑิตครับท่านตอนนี้ผมนั่งคุยกันอยู่ที่ทำการของฐานในระดับที่อำเภอกันตังครับ นั่นเป็นความคิดสูงสุดของท่านอาจารย์นะครับว่าในฐานะที่เราเป็นศิลปินแห่งชาติตรงนี้แล้วในยามบรรปลายอาจารย์จะอาจารย์อยากจะทำเรื่อยไหวให้กับลูกๆหลานๆในฐานะ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงในเรื่องของการแสดงหนังตะลุง หรือว่าการ ศิลปะการแสดงผืนบ้านปากใต้หลายอย่างเลยครับ แต่ในเมื่อเปิดต้นเปิดอบรมแล้วก็อยากให้ครบเครื่องเมื่ออาจารย์พูดว่าเรามีวัฒนธรรมการแสดงเป็นของเราเองแล้วถ้าเราไม่ต่อยอดเด็กรุ่นหลังก็ไม่รู้ ว่าเทไปเทมาปันปลื้อการแสดงคุณสมบัติของนักแสดงของนั่งที่ดีเป็นปลื้อของโนราที่ดีมันต้องมีคุณสมบัตินักการแสดง สิ่งสำคัญที่อาจารย์เปิดอบรมตรงนี้ท่านบอกว่าท่านกำจับเรื่องคุณธรรม เรื่องมารยาทเรื่องคุณธรรมเรื่องจริยธรรมเรื่องมารยาทความเป็นอยู่ในสังคมการสำนึกในบุญคุณต่อครูบาอาจารย์พ่อแม่ อะไรเหล่านี้นะครับซึ่งตอนนี้เปิดเปิดรับสมัครและการสอนวันวันนั้นนะครับอาจารย์
วันเสาร์อาทิตย์
ครับ
เปิดสมัครรับสมัครกับวัดเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงประมาณเที่ยงวันครับ
ครับ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงวันเทตรงนี้ร่มรื่นนะครับไม่รบกวนอะไรมีต้นไม้ร่มรื่นมีศาลาอยู่หน้าเททำการตรงนี้มีเทว่างหนังมีโต๊ะเก้าอี้หนังสบายไม่รบกวนเสียงรถเสียงราครับไม่มีนะครับ บอกต่อได้เลยนะครับผู้ใดสนใจติดต่อมาที่เบอร์อาจารย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่งหรือว่าจะเป็นที่เบอร์ของผมก็ได้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด หก สอง แปด สอง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด หก สอง แปด สอง สอง นะครับ ติดต่อมาแล้วจะทำธรรมเนียบ ฐานมาแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้เราจะนัดซ้อนกันมันน้อย นั่นคือเป็นความประสงค์ของนางอาจารย์ณรงค์ ตะลุงบัณฑิตศิลปินแห่งชาตินะครับท่านผู้ฟังครับ แต่ต่อไปนี้เรามีโซเชียลเราเข้ามาในไลน์นะครับ ตอนนี้ ไอ ดี ไลน์เราก็เบอร์ผมก็เป็น ไอ ดี ไลน์ได้เหมือนกันเราส่งภาพส่งเสียงกันได้แล้วจะเปิดช่อง YouTube ช่อง โยนร้อยนั่งตะลุงนะครับ หรือว่าเป็นช่องของผมมานุนกำเนิดทองเราจะบรรจุความรู้ เกี่ยวกับนั่งตะลุงโดยนั่งอาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิตครับท่านผู้ฟังครับ ตอนนี้ก็ยังคุยกับนั่งอาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิตอยู่นะครับคุยกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวยังมีเวลาพอสมควรเวลามากมายเลย อาจารย์ได้คุยนอกเหนือจากเราเปิดดับอบรมตรงนี้แล้วเปิดต้นตรงนี้แล้ว ต้นเพชรอาจารย์จะให้เกียรติบัตรด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าพร้อมจะจะได้รับเกียรติบัตรกับ
นะครับ
จะได้เครื่องยืนยันมาเราได้ผ่านการอบรมมาเนี่ย
ครับผม แต่ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายก็สำคัญคือเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็อย่าลืมถ้าใครรู้แล้วก็บอกต่อกันไป ที่นี่กับเวลาเราอย่างเลือเลยเรานั่งพูดคุยกับอาจารย์แล้ว ด้วยประสบการณ์ของอาจารย์สูงสุดมากมายนะครับในเส้นทางของนั่งตะลุง มากมายหลายสิบปีที่ผ่านอยู่ในวัฏจักรวงเวียนเวทีตั้งบนสังเวียนของนั่งตะลุงกันเลยกันเราแลกง่ายๆว่า ว่า อาจารย์มีประสบการณ์มาซึ่งที่นี่อยากจะถ่ายทอดให้ลูกหลานคนรุ่นหลัง นะครับอยากจะถ่ายทอดให้ ซึ่งที่นี่กับอาจารย์กับในแง่กันหนังอยู่กับอาจารย์แล้วการเล่าให้ฟัง เอ่อให้อาจารย์เล่าให้ฟังเรื่อง เอาเรื่องที่ว่า นั่งตะลุงนะครับบนโรงนั่งตะลุง มีตัวละครที่ตัว มีตัวละครที่ตัวแล้วก็แต่ละตัวมีบทบาทเป็นหรือเหมือนที่เราเคยคุยกันในคลิปนี้ครับอาจารย์ครับ
คือนั่งตะลุงนี่ โหลของนั่งตะลุงหรือบนเวทีนั่งตะลุงครับ
ครับ
ถ้าก็เรายก โหลก นี่แล้วก็ไปแยกออกไปอีกหนึ่งโหล
ครับ
เป็นโหลของนั่งตะลุงแต่นี่ตัวละครของนั่งตะลุง มัน ก็มีเหมือนกับมนุษย์บนโลกนี้แต่ว่า เราแยกว่าเป็นลำดับว่า หนึ่ง ตัวครูตัวรูปครู คือครูของนั่งตะลุงกันนะรูปนี้เป็นหมายถึงว่าครูของนั่งตะลุง สอง เป็นรูปพระรูปนาง สามเป็นรูปบุคคลตัวไปเหมือนคนธรรมดา นายคอนายคอนายคอ ทีนี้นายนั่งตะลุง จะต้องเอารูประดานมาใจทุก คือคำมาใจทุกในที่นี้ อาจารย์ผู้ชมก็ได้รู้ว่ารูปเหล่านี้มันจะ แทนถึงอะไรไม่ถึงอะไรก็ได้ รับประโยชน์ก็คือ นั่งตะลุงเรานี่ จะต้องเป็นคนที่ว่า มีธรรมะมีคุณธรรม เราจึงจะให้ คุณประโยชน์ต่อผู้ชมได้ครับ
ครับนั่นอาจารย์ นั่นอาจารย์ณรงค์ธรบัณฑิตพูดด้วยภาพรวมว่าการแหล่หนังตะลุงนะครับมันมีประโยชน์นะครับนอกเหนือเราจากคำคำเฮฮาแล้วแต่ที่จริง การแสดงหนังตะลุง แต่เขาบัญญัติกันไว้ทั้งในนมนาน มันสดใส่ธรรมะสดใส่ข้อคิดอะไรมากมายหนังตะลุงแต่แรก ความตลกโปกฮาเนี่ยมันมาทีหลังนะครับมันมาทีหลังกับท่านผู้ฟัง หลักการการแสดงหนังตะลุงแล้วก็ตัวนั่งตัวไหนนั่งสำคัญนะครับเมื่อแต่อาจารย์เคยพูด ว่า ตัวละคร ตั้งเป็นสิบนะครับบนโรงหนัง ในนั่งสามารถแยกเสียงแยกอารมณ์ได้นั่นก็คือว่าความอัจฉริยะของในนั่งอาจารย์เคยเคยมีประสบการณ์ไหมครับเคยเคยมาถามเรื่องว่าตัวละครนั่งนี่ซึ่งอาจารย์แยกเสียงออกจนจนเคยมีประสบการณ์คนมาถามเลยมั้งครับ
ก็มีเหมือนกันแล้วกัน คือว่า เขาจะมีข้อสงสัยว่า
ครับ
จำนวนรูปทั้งหลายคนหลายนี่ใช่ ทำไมที่เราสามารถแยกออกมาได้ ในนั้นต้องเข้าใจในเรื่องนี้
ครับ
คือเราต้องก็ดู ตัวรู้แล้วเรานึกออกว่าเมื่อคนคนนั้นคนคนนี้
ครับ
เมื่อคนตัวตัวไปเนี่ย เราจะปอกปากับคนเปลี่ยนพุ่งกันในสังคมนี้ เราเห็นเรื่องเราก็รู้ว่าคนนี้นี่ใช่ปะนั้นมันมีคนนี้ เราจะต้องขอบค่ากันในด้านนี้อย่างไรปะนั้นนะครับ
ครับนั่นคือเทคนิคเทคนิคในการแสดงหนังตะลุงด้วยประสบการณ์ของอาจารย์ไปแสดงมา ท่านก็งงนะว่าตาเปียกแรงปานนันอารมณ์ปานนันตาเทงเป็นคนอารมณ์ปันปลื้อตานู่นุยเป็นคนอารมณ์ปันปลื้อบุคลิกนิสัยปันปลื้อ นะอาจารย์จึงตีบทแตกถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกว่าอาจารย์ตีบทแตกในการแสดงหนังตะลุงจนว่าได้ รับ เป็นศิลปินแห่งชาติเป็นที่รู้จักกันในทั่วประเทศไทยนะครับเป็นที่รู้จักกันมีนักท่องเที่ยวมีผู้สนใจเรื่องวัฒนธรรมก็แวะมาเยี่ยมเยียนอาจารย์อยู่บ่อย นะครับ มาหาข้อมูลความรู้นักศึกษาต่างๆครับไปทำผลงานอะไรต่างๆก็มาอยู่บ่อยนะครับ ที่ทำการแสดง หนังตะลุงของอาจารย์ที่กันตังตรงนี้นะครับ ยังอยู่ในรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้กับท่านผู้ฟังครับ ผมศิลปินมานุนกำเนิดทอง หนังพูดคุยนอกสถานที่โฟนอินอยู่กับนั่งอาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิต นะครับในรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ซึ่งเผยแพร่ทางสวทตรังและก็เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรัง ดอท เรดิโอ ดอท เน็ต YouTube ช่องสวทตรัง นะครับขอบคุณมากมายที่เปิดโอกาสให้ผมได้นำเสนอเรื่องราวดีๆ ที่มีประโยชน์ต่อท่านผู้ฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของวัฒนธรรม นะครับอาจารย์มีอะไรเสริมบ้างไหมครับในช่วงท้ายๆรายการเราว่าจะไม่หนังครบชั่วโมงวันนี้ครับ
ก็ไม่ถึงว่า ผมเชื่อเราเจ้าตรัง คนเมืองตรังนี่เป็นที่ยอมรับของ จังหวัดใกล้เคียง ว่าคนเมืองตรังมันเป็นนั่งว่าเป็นโนรา นี่คำพระก็กันปยารัชดาตอนกัน เป็นเจ้าเมืองตรังอยู่นะครับ ถ้าไปเมืองตรังอันมันได้ดูหนังกระดองได้ดูโนรา คือข้องเรานี่นี่เป็นข้องที่อยู่กูวันกูเมืองเรามานานแสนนานแล้ว เพราะฉะนั้นเรารู้งานจากทางญาติไงจึงนี้สู้ได้ พอต่อไปเราจะต้อง สืบต่อตรงนี้ต่อยอดออกไปให้ข่าวเคยให้ชมกันว่าเราเป็นคนตรังกับก็ฝากทุกคนว่า ช่วยกันนะครับถ้าว่า มีความตั้งใจแล้วก็เชิญไปเจ ทำการศิลปินก็พ้มเจจังหวัด ทางเตอเภอกันตังนะครับ ผมผมยินดีที่จะให้
ครับ
คือการที่ต้อง ศึกษาเราเรียนกัน
ครับ
แต่ตอนนี้ก็มีผู้มาสมัครกันอยู่ หลายคนแล้วและมีผู้สนใจมาแล้ว
ครับครับ
แต่การที่ยังสนใจไม่ได้มาอยู่ก็เชิญเลยครับ
ครับครับ
เพื่อความยินดีจะให้การ อบรมอย่างเต็มที่ครับ
ครับท่านผู้ฟังครับนั่นคือเสียงจากนั่งอาจารย์ณรงค์ ทลุงฤทธิ์ท่านมีความประสงค์อย่างแรงกล้าที่จะถ่ายทอดวิชา ในการแสดงหนังตะลุงหรือว่าการแสดงพื้นบ้านสาขาอื่นก็เหมือนกันเรา มีบุคลากรที่มาคอยให้ความรู้นะครับ แต่ย้ำ นะครับเราเน้นย้ำเลยอาจารย์เน้นย้ำว่าคุณธรรมจริยธรรม กิริยามารยาทนั่นต้องมาอันดับหนึ่งก่อนก่อนที่จะเป็นศิลปินที่มีคุณภาพได้ นะครับนั่นเราฝากไว้ครับท่านผู้ฟังครับวันนี้น้องชัยยาก็ได้อยู่ที่องค์ทรงนะคอยเปิดเพลงเปิดแร่เราฟังผมโพดินมาจากบ้านนั่งอาจารย์ณรงค์ ตะลุงบัณฑิตศิลปินแห่งชาติ สาขาการแสดงหนังตะลุงประจำปี สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบเจ็ด วันนี้เอากระถางนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้น้องใจยา เปิดเพลงให้ฟังจนจบรายการไปเลยนะครับผมเองก็มาตรงนี้ก็ได้นั่งพูดคุยกับอาจารย์ ทำให้ถูกทุกกันตามประสาคนรักกันคนนับถือกัน นะครับ อ่าก็เชิญรับฟังเพลงจนจบรายการไปเลยนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สาวบ้านนาจะกลับมาแล้วปล่อยน้องแก้วอยู่หน้ากระต๊อบ ฝากสายลมช่วยพัดช่วยหอบ คำหนึ่งไปถึงนวลนาง ไกลนอไกลกลิ่นไอเมืองหลวงวอนเจ้าห่วงห่วงตัวเนื้อเย็น ชายใด ห้ามเห็นซ่อนเร้นไฟ ฟ้า คลุยไม้ไผ่ผิวคลวนวีดวิว ใบไม้ปลิวร่วงซบหลังคาคิดถึงเธอที่ไกลบ้านนา บอกฟ้าอ่อนดินช่วยเป็นพยาน ทุยเจ้าเอ๋ยเขียวเอื้องเฟื่อนคอ ไผ่สีโตได้ยินใจหาย พรุ่งนี้ข้าคงฟันเจ้าล้มตาย เปลี่ยนไม้ ฝากใหม่ไว้รอเธอ มา ดอกชบาที่แซมผมสาวปีสั่งข้าวเจ้าเคยเป่าลม แถวคันนาที่เคยหกล้ม เปื้อนโคลนเมื่อวันหา ปลา คำสัญญาที่เคยให้ไว้เงาร่มไม้พยานรักเราลมพัดโชยริ้วรวงเข้าเบา คือเงาของความทรงจำ แต่สาวบ้านนาไม่กลับมาแล้ว ฟังวี่แววถามคำข่าวคราวสาวคนอื่นเขาคืนบ้านเรา ถือเคียวเกี่ยวข้าวเคียงกัน ทุยเจ้าเอ๋ยเคียวเอื้องเพื่อนคอ ไผ่สีก็ได้ยินใจหาย พรุ่งนี้ข้าคงฟันเจ้าล้มตายเปลี่ยนไม้ ฝากใหม่ไว้รอเธอ มา
กับเวลา ที่ยังพอมีเหลืออยู่ อยากให้โลกรู้ หัวใจเหมือนไฟแผดเผา ที่ผ่านมานั้นเคยคิดคร่ำครวญอยากจะหวนย้อนคืนวันเก่าชีวิตเรา เปรียบดังตะเกียงดวงน้อย ได้เจอเธอ เหมือนดังได้พบโลกใหม่ อบอุ่นสดใส หัวใจเหมือนนกโบยบิน มีเธอนั้นเป็นเพื่อนร่วมทางความอ้างว้างมาลายไปสิ้นตะเกียงดวงนี้ สาดแสงเหมือนดวงตะวัน แต่บทสุดท้ายเหมือนดังฟ้าดินกลั่นแกล้ง เปลี่ยนแปลพลักใส หัวใจให้แตกสลาย ให้เรานั้นจำต้องแยกทางความอ้างว้างเกาะกุมหัวใจ ช่างโชคร้ายมีใครที่เป็นเหมือนเรา ตะเกียงดวงนี้ ถึงคราอับแสงสว่าง ล่องลอยเคว้งคว้างเหมือนดังหิ่งห้อยราตรี สิ่งที่เหลือสิ่งที่ยังอยู่ คือหัวใจอ่อนล้าเต็มที่จะมีใคร เห็นใจฉันบ้างหรือเปล่า แต่บทสุดท้ายเหมือนดังฟ้าดินกลั่นแกล้ง เปลี่ยนแปลงผลักไส หัวใจให้แตกสลาย ให้เรานั้นจำต้องแยกทางความอ้างว้างเกาะกุมหัวใจ ช่างโชคร้ายมีใครที่เป็นเหมือนเรา จากวันนั้น หัวใจมีแต่ความว่างเปล่า ความเงียบเหงา เศร้าซึมทุกใจทุกกาย จะยอมทิ้งมันไว้ข้างทางสร้างพลังสร้างชีวิตใหม่ หากมีใคร เห็นใจฉันบ้างสักคน จะมีใคร จุดไฟให้คืนมาใหม่
มีเพียงสองมือเปล่า จะเอาอะไรไปต่อกร เขามี เงินเป็นฟ่อน มาอ้อนมาคอยเปรอปรน มองดูเห็นความต่าง ความหวังเลือนลางดูมืดมน เขารวยเรามันจน ต่างกันราวฟ้ากับดิน สุดท้าย เธอก็คงเลือกเขา ปวดร้าว เศร้าเหลือเกินชีวิน ตัดสิน เรานั้นมันแพ้แน่นอน แพ้เขาแน่นอน มีเพียงสองมือเปล่า จะเอาอะไรไปต่อกร คิดไปยิ่งใจอ่อน ต้องคอยรอรับเสด็จ สุดท้าย เธอก็คงเลือกเขา ปวดร้าว เศร้าเหลือเกินชีวิน ตัดสิน เรานั้นมันแพ้แน่นอน แพ้เขาแน่นอน มีเพียงสองมือเปล่า จะเอาอะไรไปต่อกร คิดไปยิ่งใจอ่อน ต้อง คอยรอรับเสด็จ คิดไปยิ่งใจอ่อน ต้องคอยรอรับเสด็จ
อยากข่มตาให้หลับลง แต่ใจมัน